สวัสดีครับ แดดร้อนช่วงกลางวันทำงานครับ มัดกำใบเล็บครุฑผักชี สวยๆครับ คลิปสร้างรายได้ ขุดผักชี งามบ่ครับ ครับ เป็นพืชไม้ตัดใบอีกชนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นไม้ประดับ ไม้ฟอกอากาศ ตัดใบก็ไปใช้ในงานพิธีการต่างๆ จัดช่อดอกไม้ตั้งแต่เกิดยันพุ้นละนะครับเนาะอืมยันล่ำล่วงลับพุ้นละ <laughs> แล้วแต่สิจัดงานวันเกิดวันวาเลนไทน์ได้ทุกงานนะครับ ก็จะไปแซมกระช่อดอกไม้นะครับต้นละหนึ่งบาทนะครับ มัดกำทรงเบิ่นนี่นะครับสิบกำหนึ่งมัด มัดละสิบบาทพอดีนะครับปลูกสร้างรายได้กันนะครับเนาะเอามาให้เบิ่งนะครับสำหรับเล็บครุฑผักชีผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับ หลายๆคนก็จะว่าเป็นผักชีบ่แม่นนะครับเนาะแต่ว่าหลายๆคนเขาก็จะว่าสกินได้เอาไปทุบแป้งทอดแน่ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้แน่นะครับบ่รู้นำคือกันอันนั้นนะครับแล้วแต่เขาเจ้าเพิ่นว่าเอานะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ